ขอตัดความสัมพันธ์พ่อลูก กับนายคมแห่งโดยสิ้นเชิง ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งพฤตินัยและนิตินัย การกระทำของข้าพเจ้าจะไม่ให้สร้างความเดือดร้อนให้ใน ทุกกรณี
สะเทือนใจ ลูกชายให้พ่อเซ็นสัญญาตัดความสัมพันธ์พ่อลูก หลังทำผิดกฎภายในบ้านหลายครั้ง
ขอออกจากบ้านพักอาศัย เป็นความคิดของข้าพเจ้าเองคือนายอินสมนะและข้าพเจ้าเนี่ย มีความต้องการที่จะย้ายออก โดยที่ผ่านมาข้าพเจ้านายอินสมไม่เคยปฏิบัติตามกฎการอยู่ร่วมกันได้ดีเลยจึงขอเป็นฝ่ายออกจากบ้านไปเองที่ซีพูดถูกต้องหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวพ่อเซ็นให้ซีนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่แฟนของลูกชายคนโตกำลังอ่านรายละเอียดในสัญญาให้คุณตาวัย เจ็ดสิบแปด ปีฟัง ก่อนที่จะให้เขาเซ็นรับทราบและออกจากบ้านไปพร้อมกับค่ารถ ห้าพัน บาท
ก็ไปแล้วห้ามกลับมาเด็ดขาดนะ ว่า
อืม ที่คุยกันครั้งสุดท้ายนะ
ห้ามกลับเข้ามาเหยียบ
ได้มีการทำข้อตกลงกันใช่ไหมครับ
ข้อตกลงครับว่าผมจะไม่กลับมา
อืม
เนี่ยผมถึงไม่อยากเข้ามาไงผมอยู่แต่ข้างนอก
อ๋อแล้ววันนั้นเราได้เงินไปเท่าไหร่ครับ
ห้าพันครับ
ห้าพัน
ครับ
แล้วก็มีการทำหนังสือตกลงถ้ารับห้าพันแล้วจะไม่กลับมาที่นี่อีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเซ็นไปผมก็เขาให้ผมเซ็นผมก็เซ็นถ้าไม่เซ็นผมก็ไม่ได้เงิน
ทางด้านคุณตาเผย ถูกลูกชายและแฟนของลูกชายไล่ออกจากบ้านมาแล้วนับสิบครั้ง จนตนไม่อยากอยู่ต่อ
เขาเขาไล่ผมมาเขาไล่ผมตั้งสิบกว่าครั้งแล้ว
อ๋อ
ผมก็ต้อง ทนไม่ได้ตอนหลังมาผมก็ รู้ว่า ขอเงินค่าเดินทางอะไรกันว่านี่
แล้วลูกจะไปไหน
ตอนนั้นผมก็จะไปขึ้นไปทางเชียงใหม่ ตอนนั้นพ่อโอ้ญาติตายหมดแล้วเพราะว่า อะไรถ้ามันไม่ถูกใจมาลงผมหมดอ่ะว่าอะไรว่า ทำอะไรไม่ถูกใจก็มาลงผมแม้แต่เศษมาม่าเนี่ยผมนอนละเรียกผมมาเก็บผมทำมา ทำความสะอาด
ใครเรียกมาเก็บเอ่ย
ลูกชาย
หลังจากได้เงิน ห้าพัน บาท คุณตาตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แต่ก็เจอกับปัญหาคือไปไม่ทันรอบรถไฟ จึงตัดสินใจกลับมาที่ศาลาวินมอเตอร์ไซค์หน้าหมู่บ้าน แม้จะรู้ดีว่าไม่ควรกลับมา แต่ก็ไร้ทางเลือก ทางด้านแฟนของลูกชายเปิดใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และยืนยันไม่ได้ไล่ แต่เป็นพ่อเองที่เป็นฝ่ายออกไป ซึ่งการทำหนังสือก็เพื่อปกป้องตนเองเท่านั้น แม้จะไม่มีผลทางกฎหมายก็ตาม
เขาเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะครับเวลาอยู่ด้วยกันทำลายข้าวของตลอดเวลา ก็เคยขโมยเงินผมด้วยซึ่งเราอ่ะยืนยันนะครับไม่ได้ไล่เขาออกจากบ้านเลย เขาขอไป ผมก็ถามว่าแน่ใจแล้วเหรอครับที่จะไปมีที่ไปเหรอ เขาบอกยังไงเขาก็มีที่ไป ไม่เคยอยากให้เขาไปแต่มีทะเลาะกันตามประสาคนในครอบครัวเราว่าเขา เรื่องล่าสุดที่ว่าเขาคือที่เขาทำหมาเราตาย
ครับ
เขาเขาให้อาหารคนกับหมากินจนหมาตายแล้วก็ว่าเขาว่าพ่อนี่ไงที่บอกแล้วว่า อย่าเอาอาหารคนให้หมากินหมาเรากินอาหารคนไม่ได้จนตอนนี้เขาตายไปแล้วแล้วก็ว่าเขา
ครับ
เราเอาหมาไปเผากลับมาพ่อก็เอา อาหารคนไปให้ตัวเล็กที่ยังอยู่ต่ออีก คุณพ่อชอบให้อาหารสัตว์ครับ ให้อาหารจิ้งจกให้อาหารหนู ให้อาหารแมงสาบเนี่ยเขาจะชอบเขาจะกองอาหารไว้ให้เขากิน
ครับ
ครับผมซึ่งเราบอกพ่ออย่าทำแบบนี้เขาก็ไม่เคยเชื่อและอีกเรื่องนึงที่อยากให้ให้ทราบไว้ก็คือคุณพ่อเขาไม่เคยเลี้ยงดูลูกเขานะครับ ตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้ลูกชายเขาที่เขาบอกว่าเนรคุณเนี่ยครับแปดขวบขายเรียงเบอร์เลี้ยงชีวิต พ่อเขาส่งเงินมาให้ไม่เคยถึงลูกนะครับตัวแม่ของแฟนเนี่ยเอาไปเล่นไพ่ซึ่งเขาก็รู้เขาไม่เคยกลับมา ดูลูกที่อยู่ที่บ้านกับแม่เขาเลยว่าเป็นยังไง
แล้วจากเขาไปกี่วันเขาก็กลับมาที่นี่เจ็ดวัน
เจ็ดวันครับ มาอยู่ตรงวินมอเตอร์ไซค์ผมเดินไปหาเขาบอกพ่อจะเข้าไปนอนมึงไม่ต้องมาเขาบอกผมว่ามึงไม่ต้องมายุ่งกับกู
อ๋อเราก็ไปเรียกเขามาแล้ว
ใช่ครับ
อืม
มึงไม่ต้องมายุ่งกับกูกูอยู่อยู่ตรงนี้แหละเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
ผมแอบไปดูตลอดแต่ว่าตัวผมเองผมก็นอนไม่หลับเพราะว่าฝนมันตกเขาจะยังไง
อืม
จริงๆแล้วว่าผมอ่ะที่ให้เขียนจดหมายตัวนั้นน่ะเพราะรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนยังไง
อ๋อ
นี่นี่คือที่
กันตัวเองไว้ด้วย
กันไว้เลยแต่ว่าไม่ได้มีผลทางกฎหมายหรอกครับ คือคนแก่ อยู่ในภาวะน่าสงสารอยู่แล้ว ผมก็เลยขอลงเอกสารให้เขาแล้วผมอัดคลิปตอนที่อ่านให้เขาฟังคือเขาอ่านหนังสือไม่ออกนะครับแต่ผมหมายถึงว่าตาเขาฝ้าฟาง แต่เราอ่านให้เขาฟังชัดถ้อยชัดคำ
เราก็ไม่ได้บังคับเขาเซ็น
ไม่บังคับดูคลิปได้แล้วก็หลังจากเซ็นปุ๊บผมก็เคลียร์กับเขานะว่าพ่ออันเนี้ย ที่พ่ออยากตัดพ่อตัดลูกมานานเราทำให้แล้วนะ
หลังจากเจ้าหน้าที่เข้าพูดคุยทั้งสองฝั่ง และเจรจาปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว ทางด้านคุณตายืนยันอย่างหนักแน่นค่ะ แม้จะไม่มีที่ไป แต่ก็ขอไม่กลับมาอาศัยอยู่กับลูกชายอีก เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จึงพาคุณตาไปอยู่ในความดูแลของสถานสงเคราะห์ที่พระประแดง ระหว่างการรอการติดต่อของลูกหลานคนอื่นๆค่ะ
อยากอยากพูดอะไรกับลูกไหมครับ
ผมไม่อยากพูดแล้วผมก็ออกไปเลยนะครับผม ผมไม่อยากพูดเขาก็ไม่อยากพูดกับผมเขานี่กับผม
แล้วเราโกรธเคืองอะไรลูกไหมตอนนี้
ผมก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรหรอก
ครับ
กรรมใครกรรมมัน
อืม
กรรมุนามติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมผมคิดเอาอย่างเงี้ย
เหตุการณ์นี้เป็นปัญหาครอบครัวที่ละเอียดอ่อนมากๆค่ะ บางครั้งความสัมพันธ์ก็พังลงได้ เพราะอาจขาดสะพานเชื่อมใจ ซึ่งนั่นก็คือความเข้าใจและพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยก็ได้นะคะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่าง